ตั๊กแตนโพสต์แรง ด่าแรง ฟาดนักร้องรุ่นน้อง มุมนี้ไม่ได้เห็นออกสื่อบ่อยๆสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีตั๊กแตนชลดา แต่ล่าสุดมีเรื่องกระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตกันอีกแล้ว เมื่อลูกทุ่งสาวออกมาโพสต์ข้อความยาวเหยียดโดยมี keyword ว่า กระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง โดยตั๊กแตนระบุว่า มีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบฉุดกันลงเหว มีเพื่อนความคิดเลวๆ กระทำกับรุ่นพี่แบบเชี่ยๆ แทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไร ทำไม เพราะอะไร แต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูก แล้วเธอก็ด่าอีก ลับหลังอย่างสนุกปาก แตนจะบอกอะไรให้นะ แตนก็มีเพื่อนและทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมาก แต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆ ความคิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนนักร้องคนนี้เลย ส่วนใหญ่กระเทยเขาจะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูง น่ารัก สู้ชีวิต กตัญญู อ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญมีจิตใต้สำนึกและอ่อนโยน ไม่เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้คงมีแต่เธอ พี่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศ พี่จะรอดูนะ ว่าเพื่อนรักของเธอจะรักเธอยาวแค่ไหน คิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายเด้อ หรือยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่มีความคิดอยู่แต่กะลาก็ตามใจ คอวยหน่อยไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะ ดังนั้นก็ดับได้ อย่าพยองจองหอง ระวังเหอะ เพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน แฮชแท็ก พี่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ จากโพสต์ดังกล่าวมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย หลายคนอ่านแล้วร้องอ๋อ พุ่งเป้าไปทิศทางเดียวกัน ส่วนเรื่องนี้ความจริงจะเป็นมาอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวดีที่สุด